สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีฝากเงินเข้าเว็บ HuayLike นะครับ ขั้นตอนจะมีตามนี้เลยครับ อย่างแรกนะครับ กดที่ปุ่มฝากเงินตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราระบุจำนวนเงินที่ต้องการจะฝากนะครับ ยกตัวอย่างเป็น 300 นะครับ หลังจากนั้นนะครับผมให้เราระบุเวลานะครับ ที่ต้องการที่โอนนะครับ ออกจากธนาคารของเรานะครับ และหมายเหตุนะครับ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ ให้โอนเข้าบัญชีธนาคารที่แสดงอยู่ตรงนี้นะครับ หลังจากโอนแล้วนะครับผม ยกตัวอย่างนะครับ หลังจากโอนแล้วนะครับ ให้กดที่ปุ่มแจ้งเติมเงินครับ ระบบจะมีแจ้งเตือนนะครับ ว่าเราทำรายการสำเร็จแล้ว เท่านี้นะครับ การฝากเงินของคุณก็สำเร็จแล้วครับ ขอบคุณครับ